เด็กๆทุกคนล้วนมีวิญญาณของศิลปินน้อยๆอยู่ในตัว การวาดรูประบายสีจึงเป็นกิจกรรมสุดเพลิดเพลินเกินห้ามใจสำหรับเด็กๆ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่คงจะสังเกตเห็นกันอยู่บ่อยๆ ว่าลูกน้อยแสนซนของเราสามารถสงบนิ่งและมีสมาธิได้ เป็นเวลานานๆ เมื่อมีดินสอพร้อมกระดาษและสีอยู่ในมือ แต่นอกเหนือไปจากความสนุกสนานและความเพลิดเพลิน ศิลปะยังแฝงไปด้วยประโยชน์หลากหลายต่อพัฒนาการและทักษะด้านต่างๆของเด็ก มากไปกว่านั้น การทำงานศิลปะก็เปรียบเสมือนประตูเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ในวัยที่จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์กำลังเบ่งบาน ศิลปะคือช่องทางในการถ่ายทอดและสื่อสารซึ่งความคิดที่พวกเขาไม่สามารถสื่อสารออกมาทั้งด้วยคำพูดหรือการเขียน ศิลปะยังช่วยพัฒนาสมาธิอารมณ์การมองโลกในแง่บวก ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ถึงความสุนทรี และรู้จักชื่นชมความสวยงามของสิ่งต่างๆ นอกจากนี้การที่ศิลปะไม่มีคำว่าถูกหรือผิด ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการเข้าสังคมให้กับเด็กๆ ความสามารถในเรื่องของการวาดรูปของเด็ก จะมีการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างค่อยเป็นค่อยไป สอดคล้องไปกับวัยของเด็ก ศิลปะนั้นเป็นทักษะที่ต้องการฝึกฝนและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการชื่นชมและการให้กำลังใจของคุณพ่อคุณแม่ จึงเป็นการสร้างรากฐานแห่งความมั่นใจให้กับเด็กๆ ว่าทำออกมาได้ดีและถูกต้อง จนเกิดเป็นความคุ้นเคย และเป็นแรงส่งเสริมให้กับเด็กๆ กล้าที่จะคิดจะทำสร้างสรรค์ต่อไปจนเป็นลักษณะนิสัยที่ติดตัวต่อไปในอนาคต
สวัสดีครับ ผมครูแอนธรรมรัตน์มณฑาทิพย์ผู้ก่อตั้งบ้านศิลปะ ระยะแรกที่ครูแอนได้ก่อตั้งน่ะก็จะมีการรับเขียนภาพเหมือนภาพล้อเลียนนะครับ ขายภาพเขียน แล้วก็รับเขียนภาพเพื่อตกแต่งอาคารสถานที่รีสอร์ทโรงแรมอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้มีการเปิดสอน มาได้เริ่มสอนศิลปะอย่างจริงๆจังๆนะครับ ก็ในปี 2561 นะครับ ช่วงต้นปีนะครับ ก็มีผู้ปกครองนำเด็กมาเรียน 2 คน แล้วก็ขยายเป็น 3 คน 4 คน 5 คนตามลำดับนะครับ ในช่วงระยะแรกที่ครูแอนเปิดสอนน่ะก็คือจะเปิดสอนเด็กอายุตั้งแต่ 6 ปีจนถึง 12 ปี ต่อมาช่วงพฤษภาคมนะครับของปี 2561 นะครับ ก็ได้เริ่มเปิดสอนนะครับ เด็กเล็กนะครับ ตั้งแต่อายุ 3 ปีขึ้นไป เนื่องจากมีผู้ปกครองหลายๆท่านร้องขอบอกว่าครูแอนน่ะน่าจะสอนเด็กเล็กบ้างนะครับครูแอนก็เลยเริ่มสอนเด็กเล็กเป็นต้นมาครับ การเรียนศิลปะของครูแอนนะครับครูแอนจะให้เรียนตามความสนใจของตัวเด็กๆเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในคอร์สแรกๆนะครับเราต้องปูพื้นฐานให้แน่นก่อนพื้นฐานนะครับจึงมีความสำคัญมากของงานศิลปะทุกชนิดเลย แนวคิดในการเรียนการสอนศิลปะสไตล์ครูแอนนะครับครูแอนก็จะมีสไตล์การสอนที่หลากหลายนะครับหลากหลายที่คิดว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้เด็กไม่เบื่อในงานศิลปะจะทำยังไงเนี่ยให้เด็กชื่นชอบในงานศิลปะ นะครับมีความตั้งใจนะครับไม่เบื่อไม่ท้อที่จะทำงานศิลปะ ก็จะหาเทคนิควิธีการแล้วก็คิดค้นสไตล์ใหม่ๆในการสอน การสอนนะครับครูแอนจะแบ่งเป็นถ้าเกิดระดับเด็กๆนะเป็น3ช่วงนะครับช่วงแรกนะครับก็คือช่วงเด็กอายุตั้งแต่3ปีจนถึง6ปีนะครับช่วงนี้ก็คือจะให้เด็กมีความสุขในงานศิลปะนะครับ ช่วงระหว่างเด็กอายุ7ปีถึง9ปีนะครับเราก็จะเริ่มเติมเนื้อหาเรื่องของการจัดวางภาพเรื่องของการใช้สีสันเข้ามาแล้วนะครับ ช่วงอายุระหว่าง10ปีถึง12ปีนะครับก็เป็นช่วงเด็กโตนะครับเด็กโตก็คือจะเน้นเรื่องของฝีมือและทักษะเป็นหลัก การเรียนนะครับก็จะมีการ วาดทั่วไปนะครับการวาดภาพนะครับการใช้สีประเภทต่างๆรู้จักสีแต่ละชนิดนะครับการปั้นนะครับการปั้นดินน้ำมันนะครับเพื่อฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ รวมถึงงานพิมพ์นะครับอาจจะเป็นภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์ธรรมชาตินะครับภาพพิมพ์สเตนซิลหรืองานพิมพ์ภาพพิมพ์ต่างๆก็จะมีอยู่ในคอร์สเรียนของครูแอนครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีกระบวนการคิดนะครับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ นะครับสอดแทรกไปให้น้องๆหนูๆที่มาเรียนกับครูแอนด้วยสิ่งที่สำคัญนะครับในการมาเรียนบ้านศิลปะนะครับน้องๆหนูๆทุกคนที่มาเรียนกับครูแอนเนี่ย จะต้องนำเสนอผลงานหรือ present ผลงานนะครับเป็นการบ่งบอกแนวคิดของตัวเองว่าเราวาดภาพนี้ เพราะต้องการสื่อถึงอะไรต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวของอะไรนะครับคือครูแอนน่ะไม่จำเป็นหรอกว่าวาดภาพออกมาต้องสวยต้อง perfect ครับสิ่งที่ครูแอนอยากจะทราบถึงน้องๆหนูๆทุกคนก็คือแนวคิดวิธีการที่น้องๆหนูๆทุกคนทำออกมานะครับ การเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับ จากปัญหานะครับเรื่องของสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ยนะครับครูแอนก็ตระหนักดีนะครับครูแอนก็จะมีการจัดระบบการเรียนการสอนนะครับโดยมีการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็แยกกลุ่มเรียนแล้วก็แยกส่วนของห้องเรียนให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นโดยท่านผู้ปกครองนะครับที่จะ พาบุตรหลานมาเรียนนะก็สามารถติดต่อได้ที่ครูแอนก่อนเลยนะครับถ้าเกิดจะนำบุตรหลานมาเรียนเพื่อที่ครูแอนน่ะจะได้จัดหมวดหมู่หรือระบบการเรียนการสอนที่ถูกต้องนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ บ้านศิลปะจะพัฒนาไปทิศทางไหนนะครับในอนาคตข้างหน้านะครูแอนตั้งเป้าไว้นะครับ อันดับแรกช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ หรือมีผู้ปกครองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับเราก็สามารถเรียนแบบแนวออนไลน์ได้ เรียนออนไลน์แบบแนวครูแอนคือครูแอนนะครับ จะตั้งเป็นกลุ่มเรียนเป็นกลุ่มเรียนขึ้นมานะครับ ทาง Facebook ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ในกลุ่มเรียน ครูแอนจะอัดเป็นคลิปนะครับอัดเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็สามารถเรียนตามได้เลย แบบที่2นะครับครูแอนก็จะสอนศิลปะสำหรับผู้สนใจนะครับ โดยครูแอนจะเปิดสอนสีน้ำนะครับ ให้กับคนที่สนใจหรือผู้สูงอายุนะครับ ที่ต้องการจะสร้างสุนทรียภาพทางจิตใจนะครับ สร้างแรงบันดาลใจก็สามารถมาเรียนกับครูแอนได้นะครับ ก็ขอฝาก ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ถ้าเกิด สนใจนะครับจะให้บุตรหลานนำมาเรียนศิลปะนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ครูแอนนะครับครูแอนจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ